สวัสดีครับ สวัสดีfanboy Titanfall ทุกท่านด้วยนะครับผมผม KRTJ เองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง attachment หรือว่า อาของแต่งของปืนใน Titanfall สอง แล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ข้อมูลก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเราจะเอามาอธิบายกันแล้วกันเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็แต่ละอันเนี่ย มัน ใช้งานยังไงนะครับผมก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม Let's go วู้ สำหรับอันแรกนะผมก็คือ extra ammo นะครับ ก็คือการเพิ่มกระสุนนะผม แต่ละปืนจะเพิ่มไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ปืนด้วยเนาะ ต่อมาอันที่สองนะผมจะเป็น Gun Runner นะผมหรือว่าวิ่งยิงนั่นเองนะผมก็คือเราสามารถสไลด์ยิงไปแล้วก็วิ่งยิงต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็น สิ่งที่ผมชอบใช้นะครับส่วนตัวนะ อันที่สามนะผมจะเป็น Quick Reload นะครับ ถ้าเอามาคู่กับ Extra Ammo เนี่ยจะทำให้ กระสุนเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ Reload เร็วขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้ combo นี้เนี่ยจะสามารถฆ่าได้ประมาณ สามสี่ ตัวเลยนะครับ ในบางปืนเนาะ ต่อไปนะผมจะเป็นการ ready นะผมหรือว่าถ้าพูดกันตรงๆก็คือการเข้า scope ไวขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมก็ชอบเอาไปใช้เหมือนกันนะครับ เวลาเข้า fight อย่างเงี้ย ถึงจังหวะที่มันจวนตัวที่จะต้องกดเข้า scope เร็วๆเนี่ยมันช่วยในการยิงค่อนข้างเยอะนะครับ คือมันเข้าเร็วกว่าจริงๆอะลองดูภาพก็ได้นะครับ คือแบบเข้าเร็วกว่ามากๆเลยนะครับ
Pilot, your Titan is standing by. Call it when ready.
ต่อไปจะเป็น Quick Swap นะผมก็คือการเปลี่ยนปืนเร็วขึ้นนั่นเองนะผม ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเล่นสายไวเนี่ยผมก็คือแบบว่าเปลี่ยนปืนฟึบฟับฟึบฟับแล้วก็ยิงเนี่ย ถือว่าเหมาะสมกับการใช้นะ เพราะว่าก็เปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวแล้วมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ส่วนตัวนะครับก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับ
Pilot, your Titan is standing by. Call it when ready.
ต่อไปจะเป็น Tactic Kill นะครับ ก็คือเป็นไอเทมที่เมื่อเราฆ่า Pilot ได้เนี่ย จะทำให้ Tactical ทางด้านซ้ายล่างนะผม cooldown เร็วขึ้นนะครับ ต่อเมื่อเราฆ่า Pilot หนึ่งคนนะครับ อืม ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ โคตรง่ายเลย ต่อไปจะเป็นในส่วนของ scope นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ scope นะครับผม
Titan,
ซึ่งผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น scope อันแรกนะครับ
pilot.
ก็คือเนี่ยแบบแบบไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันแม่นนะครับผม แล้วก็เป้าเนี่ยมันไม่ส่ายนะครับ เห็นไหม ต่อไปจะเป็น Holo Sight นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แนะนำนะผมว่าให้ใส่ แต่ว่าลองดูสังเกตตรงกลางนะครับ มันจะส่ายนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับคนที่แบบชอบมองเป้ายิงนะครับ ต่อไปจะเป็น Hedgehog Ranger นะครับ หรือว่าคูณสามที่เรารู้จักกันใน Apex นะครับ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำเหมือนกันนะ แต่ว่าข้อเสียคือซูมไกลไปหน่อยนะครับ ส่วนข้อดีนะผมก็คือไม่ส่ายนะครับ เป้าตรงกลางเห็นไหม ต่อไปจะเป็น scope สุดท้ายนั่นก็คือ Treat Scope นั่นเองนะครับ จะเป็น scope จับความร้อนหรือว่า scope ท้องที่เรารู้จักกันใน Apex Legends นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนก็จะไฮไลท์เป็นสีน้ำเงิน ส่วนถ้าเป็นศัตรูก็จะไฮไลท์เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งทำให้เรายิงง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ใช้นะครับ ส่วนข้อเสียเลยนะผมมันจะปิดการใช้งานของ attachment เราหนึ่งช่องนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ มันจะปิดไปหนึ่งช่องเลยนะครับ นี่แหละคือข้อเสียนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น Pro Screen นะครับ ซึ่งแค่บอกจำนวนค่าไม่มีอะไรครับ ทำอะไรไม่ได้เลย จบแค่นั้นครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ด้วยนะครับผม ถ้าใครที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอธิบายให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับวู้